โอ้โหโอ้โหโอ้โห เจนทีตัวนะครับ มาเยอะขนาดนี้ผมก็ไม่ไหวแล้วนะ โอ้โห มีทั้งดงทั้งดักอะไรเต็มไปหมดเลยโว้ยเฮียอยู่ในเฮียอะไรไปแล้ว รีโหลดนึงโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮียยังรอดอยู่เหรออย่าพึ่งอย่าพึ่งโอเคครับ ก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับ คลิปนี้นะครับก็มาตามคำเรียกร้องนะครับ ก็คือเอาปืนเลื่อยมายิงมัมมี่นะครับตอนนี้ก็จะเอามาเลยกันอยู่ในด่านวิหารฟาโรห์นะครับ ยังไงก่อนรับชมคลิปก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากเพื่อนเนี่ยกดไลค์เป็นกำลังใจกับผมด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ขอคนละไลค์นะครับ โอเค ตอนนี้บนหอไม่มีแต่ว่ามีมัมมี่วิ่งมาแล้ว มาดิได้ถอยมาก่อนถอยมาก่อน โอ้โหล่องหนด้วยนะมึง มาเลยครับไหนๆก็มาแล้วขอลองยิงหน่อยนะครับ ยิงหน่อยเลย นี่ครับตัวล่องหนเราก็ไม่กลัวนะครับ เพราะมันมีเอฟเฟกต์ใบเลือดติดตามตัวนะครับ ยิงกับชิวๆไปเลย แต่ผมไม่รู้นะว่ามันแรงไหมนะครับ โอเค ตอนนี้แม็กหนึ่งหมดแล้วไอ้เหี้ยกระสุนหมดแล้วหมดแล้วมาดิ นี่ไงใช้ประมาณ2แม็กนะครับ โอเค แต่ถ้าแบบว่ามันซักๆหน่อยเนี่ยเราก็ยิงแป๊บเดียวก็ตายแล้วแหละนะครับ ปืนมันคงแรงแหละนะครับปืนตัวเนี้ยนะครับ เพราะว่า PVE นี่คือแบบ damage แม่งเป็นพันเลยนะเม็ดหนึ่งอะนะครับ แต่ข้อเสียของมันนะคือยิงแล้วปืนมันกระจายครับ คือถ้ามันยิงแล้วแบบว่าเป็นเส้นเดียวเนี่ยผมบอกเลยว่าโกงเหี้ยๆเลยนะครับ พูดเลย นะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ แลกกับ damage ที่ได้มาก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไปเลยครับลุยโอ้โหโอ้โหโอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มากันเยอะมาก มากันเยอะมากครับ มากันเยอะมากครับอุ้ยแต่ว่ามันต้านมัมมี่ดีนะครับ ผมบอกเลยนะ มันต้านมัมมี่แบบดีเลยนะครับ มาวิ่งมาดิ วิ่งมาดิ นี่ไง กลายร่างมาแล้วครับ มาเลยครับ อัดเลยครับ guardian เหรอมึงหืม guardian เหรอ โอ้ยวิ่งไวซะด้วย วิ่งไวซะด้วย มาดิตัวดงตัวดูด ตัวดงตัวดูด มาเลย มาให้หมดแตกไป สวย โอเค มันเปิดโล่มาแล้ว มันเปิดโล่มาแล้วใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับโอ้ย ไอ้เหี้ยใจเย็นใจเย็น เกือบแล้วกู ค่อยๆคุยกันนะครับ ค่อยๆคุยกันนะ ระเบิด ไอ้เหี้ยปืนอะไรมาเนี่ย เดี๋ยว ไปเก็บโดนปืนอะไรมาไม่รู้ แต่ตอนนี้วิ่งก่อน วิ่งก่อนโอ้ย โอ้โห โดนดักหน้าเรียบร้อย <laughs> ไม่รอดครับ ก็ตอนนี้ผมถ่ายตอน 11 โมงนะ คนก็แบบ เซิร์ฟมันเพิ่งเปิดนะครับ คนก็มีพอเล่นอยู่นะครับ อาจจะไม่ได้เยอะเต็มห้องอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ผมใช้เป็นมีดตัวนี้วิ่งแล้วกันนะ เพราะมีดตัวนี้มันวิ่งไวนะครับ มีดเยอะไปมันก็เกะกะเนาะ นี่ไง ระวังนะ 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 โอเคครับ เฮ้ย มาแล้วเว้ย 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 ยิงแม่งดิ ยิงแม่งดิ จัดดิอุ้ยเจ็บนะ เจ็บนะ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว ระวังนะครับ เดี๋ยวนะวะไม่ต้องห่วงนะ เฮ้ย ผีเป็ดมาแล้วพี่ไอชิบหาย เอาแตก เวรกรรม โอ้โหโดนระเบิดเด้งมาดิ มาดิ มาดิ ต้องกลัวปะล่ะผมต้องกลัวเปล่า ผมอัดเลยผมยิงเลยครับแตกครับเรียบร้อยครับ <laughs> มาเลยครับมาเลยครับต้องกลัวเปล่าอ่ะปืนเรามันโกงนะครับ คือถ้ายิงมัมมี่ชิดกำแพงเนี่ยคือมัมมี่แม่งแบบตอบโต้ไม่ได้เลยอะแม่งวิ่งสวนมาไม่ได้เลยครับถ้าแม่งไม่มี F อะนะ โอเคครับผม ระเบิดช่วยเพื่อนสักลูกอะ โอเค ตอนนี้ผมหมดเนื้อหมดตัวแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับนี่ก็ปืนแล้วเนี่ย แล้วก็ธนูนะครับ โอเค กระสุนมันให้มาน้อยมากนะดีผมใส่กันโซเพิ่มมานิดนึงครับก็เลยเพิ่มมาเป็น100นะครับ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาดิอุ้ย ใจเย็นครับใจเย็นครับจะรีบไปไหนล่ะครับจะรีบไปไหนจะรีบไปไหนจะรีบไปไหนครับล่วงไหม มาดิรีโหลดนึง อัดเลย ทีละทีตัวทีละตัวทีละตัว อ่ะวิ่งขึ้นมา วิ่งขึ้นมา วิ่งขึ้นมา ทีละตัวทีละตัวเด้อ ทีละตัวทีละตัวทีละตัวครับ ยิงแม่งไปเลยครับ มาดิครับ โดดมาปะเนี่ยมา นี่เอ้าบังเฉยบังเฉย <laughs> เฮ้ยเจนครับ เจนนะครับ เฮ้ยโดนดูด ไอ้เหี้ยมึงจะมาดูดกูทำเหี้ยนะฮะ ดูดทำเหี้ยอะไร อย่าพอแล้วพอแล้วมาแค่นี้พอมาแค่นี้พอเยอะไปเร็ว ดูดดิครับ อ๋อล่วงล่วงล่วงอ๋อล่วงล่วงกูหนีกันปึ๊บโอเค โดนดักปะเนี่ยกลับมาทางเดิม โอเคสวยครับ เฮ้ยล่อมันไม่ได้สวย มันลงไปหมดแล้วใช่ปะเฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งตกใจหมดเลย มาดิ ด้วย อย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นโหระเบิด เต็มไปเบิร์ด นั่นดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิโอ้โหข้างบนยังมีอีกไอ้เหี้ยเฮ้ยทำไมมันยิงใครไม่ตายเลยวะ ไม่รู้ว่ามันบั๊กโล่หรืออะไรทำไมผมยิงใครไม่ตายเลยอะ ปกติแม่งต้องตายประมาณ 2-3 ตัวแล้วนะครับ แต่มันยิงไม่เข้าวะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันโอเค วางกำแพงกันแม่งเลยเชี่ย ไอ้นี่โปรปะเนี่ยอะไรชุดเซ็ต เป็นแน่เลยกูว่าแล้วนี่กูว่าแล้วมึงต้องเป็น มันวิ่งไปตบข้างล่างแล้วครับ โหแล้วแบบว่าคือเยอะมากครับตรงนี้ เยอะมากครับ มาดิอัดเข้ามุมแม่งเลย มา ยิงหมดไม่สนรู้ใคร ยิงไปเลยครับ ไปไหน มาคุยกันก่อนเอ้ยบอมอย่าแย่งกูโหโดนบอมลาดปะวะเออโดนบอมลาดไปแล้วเชี่ยยิงโคตรนานเลยเชี่ยโดนบอมลาดไปตอนหน้าต่อตา น้ำตาจีไหลเลยนะครับ โอเคครับผม อ่ะเดินต่อ มัมมี่เป็นทั้งหมด3ตัวนะครับแต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยชื่อแบบไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ มันไม่ค่อยดุนะครับ มาดิ วิ่งกันมาวิ่งกันมา ไปแล้ววะ นี่ครับ ปึ๊บ โอเคครับผมว่าผมโอ้โหตรงนี้2ตัว มาดิมาดิมาดิกูล่อนะกูล่อนะกูยิงล่อนะกูยิงล่อนะ โอเคครับหลังเข้ามาเนี่ยหลังไม่มีนะ โอเคโอเคขึ้นมาขึ้นมาอุ้ยอุ้ย ตกใจหมดเลย โอเคครับ ตอนนี้มันไม่ดุครับทุกคน มีป่ะเนี่ยแถวนี้ ไม่มีมี เนี่ย ตามกูดิตามกูดิไม่ตามกู โอเคครับ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว อ๋อหนีไปแล้ว มาจัดให้ เรียบร้อยแล้วมันโดนบอมล่าไปแล้วครับ <laughs> ไม่รอดไม่รอด โอเคตรงนี้มีเป้าตรงนี้มีเป้าตรงนี้ก็ไม่มีครับ โอ้โหมัมมี่แม่งน่าสงสารมาตอนเนี้ย โอเค ไม่อะไรตรงนี้ครับ ล่วงไปสวยผมลากมาให้ปืนบอม ปืนบอมจัดการมันดิ นี่อ่านไม่เข้ามุม อ่านไม่เข้ามุมครับ แล้วก็ยิงเลย ยิงเลย เฮ้ยไอ้เหี้ย2ตัวเฮ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นเทียตัวเลยพี่ โดนบอมลัดไปหมดแล้วอ่ะ โอเค เหมือนกูแบบมาเสิร์ฟให้ปืนบอมเลยวะ นี่ครับ ไม่เป็นไรครับผม เรามันหน่วย support อยู่แล้วนะครับ <laughs> โอเค15 วิ15 วิ ผมว่าตอนนี้ยังไงคนก็ชนะนะครับ มันไม่เพิ่งมาตบหลังๆอ่ะไม่น่าทันนะครับเวลาน่าจะหมดก่อนโอเค เฮ้ยเพื่อนใช้ปืนเล่นเหมือนกันเนาะแลกปะแลกปะแลกปะ โยนไม่หมดครับ <laughs> เวลาหมดละ โอเค ลุยกันต่อครับผม มา เฮ้ย บล็อกก่อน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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง กันก่อนครับเป็นมัมมี่เปล่า หลบหลบให้หลบให้หลบให้ โอเคตรงนี้ไม่มีใครเป็นครับ โอ้โหตรงนี้เต็มเลย ผมมองเห็นอยู่นะ ยิงมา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  นี่ไงพอมองเห็นอยู่พอมองเห็นอยู่ ปึ๊บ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 ขวามาแล้วไอ้เหี้ยขวามาแล้ว ล่วงกูล่วง เฮ้ยอย่าบังอย่าบัง โอ้โหเจน ทีตัวทีตัว โอเคขึ้นละ แต่ครับสวยครับ <laughs> เกือบแล้วครับผม มามามา เอาขวาก่อนแล้วกันวิ่งไวเหลือเกินมึงแตกไปครับ มาตัวนี้ตัวหนึ่งว่าไง ไปล่วงไปล่วงไป อันนี้ ขวาจะขึ้นอีกแล้ว มาดิขึ้นมาดิ มาล่วงนะล่วงนะล่วงนะ นี่ครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจนเจน เจนเจนพี่ชาย ล่วงไหมโอเค แตกครับสวยสวยสวยระเบิดไป โดนเต็มโดนเต็ม มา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 ขึ้นมา ไปตั้งหลักมาใหม่ซะ ไปตั้งหลักมาใหม่ไปล่วงไปมึงสวย โอเคครับ โอ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยล่วงชิบหายเร็ว ชิบหายเร็วไปดิเหี้ยหลังก็อยู่ ขึ้นหอได้ไหม มาครับมาครับตามมาครับ อ่ะเข้ามุมแม่งเลยอ่ะเข้ามุมอ่ะเข้ามุม มาดิเจ็บมาหน้า เฮ้ยอันนี้วิ่งไวจังอะ เจนดิพี่ <laughs> เทียตัวเทียตัว มาครับ ยิงแม่งดิ ยิงแม่งดิเน้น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 ปั๊บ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 สวย อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เจนทีตัวนะครับมาเยอะขนาดนี้ผมก็ไม่ไหวแล้วนะ โอ้โหมีทั้งดงทั้งดักอะไรเต็มไปหมดเลยโว้ยเฮียอยู่ในเฮียอะไรไปแล้ว นี่รอบนึงโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮียกูยังรอดอยู่เหรออย่าพึ่งอย่าพึ่งกูตายเลยแล้วกันโอ้โหเรียบร้อย ไอ้เหี้ยคือผมแม่งไม่น่ารอดตั้งแต่ประตูนั้นละ กูรอดได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยครับ โอ้ holy shit ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามีคนเข้ามาในห้องเต็มห้องแล้วตอนผมถ่ายคลิปตอนแรกๆนี่คือแบบมีแค่ไม่กี่คนเองนี่ครับก็ตอนนี้ตาท้ายแล้วกันตอนจบคลิปนะครับ ก็ได้ยิงกันนะใช้ได้ใช้ได้ เปิดตัวนี้ จัดว่าเด็ดครับผม โอเคมีปะเนี่ยไม่มีนะ ไกรครัช เฮ้ยระวังระวังมีขยับอะไรวะ ระเบิดตู้มทีนี้ผมสะดุ้งหมดอะ โอเคครับข้างล่างมาแล้วนะครับระวังนะครับ เอาละครับตอนนี้มัมมี่เริ่มตบผลแล้วครับมัมมี่เริ่มทำงานแล้วตอนนี้นะครับ ปึ๊บ งางค้างไว้ damage มันจะแรงเปล่าวะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นโหมด PVE อ่ะมันจะแรงขึ้นนะ โอเคครับ แต่โหมดเนี้ยมันคลิกขวาไม่ได้วะถ้าคลิกขวาได้นะบอกเลยมันมีอ่ะแบบนัดละ 6,000 นะมันไม่มีร้องอะนะครับ ครับเอ้ยเอามาดิมาดิ มาดิ มาดิ โอเคครับผม ผมวางไอ้นี้ดีกว่า เอ้าเชี่ยวางไอ้นี้ไม่ทัน ผมว่าจะวางกำแพงหัวใจไว้ตรงเนี้ย วางไม่ทันเฉยเลยนะได้ไรยิงแม่งเลย ระวังเด้อระวังเด้อ ระเบิดไปเลยครับ ข้างล่างมีข้างล่างมีเอ้ยข้างบนมาแล้ว ระวังนะระวังนะ โอเค ผมยิงตรงกลางให้แล้วกันนะครับ มองเราไปนะครับผม ตอนนี้คนแตกกันหมดแล้ว มาดิมาดิมาดิยิงมาเลยยิงมาเลยครับ จัดมันดิ เจ็บครับผม เฮ้ยอันนี้เกิดยังไงเกิดมายังไงก่อน เฮ้ยเอาเหี้ยขวามาแล้ว ชิบหายแล้วครับ แตกไปสวย เพื่อนมันเหม่อหรืออะไรวะ <laughs> โอเค เฮ้ยโอ้โหโดนแล้วกู โดนแล้วกูโดนแล้ว เมื่อกี้ผมลืมกดกระโดด โดนเลยนะครับ ไปครับผม ตัวท้ายแล้วครับตัวนี้อยู่ไหนวะ ตอนนี้คือแบบเพื่อเราแตกกันหมดแล้วโอเค หมดห้องครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็มาเล่นปืนเลื่อยให้ดูนะครับว่ามันแรงไม่แรงก็แล้วแต่เพื่อนเลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้เดี๋ยวฝากกดไลค์แชร์ Subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะถ้าวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ